พี่น้องมื้อนี้บ่ให้มีเวลาบอกสาธยายหลายสิ่งหลายอย่างอันอยู่แต่เช้าพี่น้องลูกค้ากันมานั่งกินสองโต๊ะแล้วมื้อนี้โต๊ะก็สั่งกับข้าวหลายตามมาแล้วนน ยังไม่รอเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะตานะทำน้ำตกให้
เขาถามว่า ร้านอยู่ตรงไหน
ใคร ถาม
เพจแล้วเขาถามว่าร้านอยู่ไหน
จ้ะ
เลยบอกอย่ามากินนะคะ อย่ามากินนะคะ
<laughs> ทำไมเป็นกันซีนฉันเหรอ
ต้องโพสต์เขาไม่ดีนะเวลาโพสต์ก็แท็กไปตลาด
แต่ไกลตลาดนะ ยังไม่มีเวลาโพสเลยอะต้น
ก็เห็นขายดีขึ้นนะ
แม่ แม่ แม่เอาอันนี้ใส่ถุงให้ลูกค้าหน่อย
สักครู่ครับ
ยังไม่ได้จัดร้านเลยจัดร้านเลยก็หิวตามมาแล้วนะ
มาแล้ว
ตามมาแล้วเนี่ยตาเราก่อนนะตาทำน้ำตกอยู่
นี่ด้วยเหรอ
ฮะด้วย
คือเดี๋ยวมาสักอันเลย เราไปเป็นวะ
หยิบข้าวเหนียวให้หน่อยก่อน
แม่เราถูกไม่เป็นเหรอ
ข้าวเหนียว
พี่โท
ห่อนึง ตายแล้วขายต้มได้ยังไงเนี่ยมัดถุงไม่เป็นน่ะ
ยังไงอะมาถุงไม่เป็นเนี่ยฮะขายของได้ยังไงเนี่ย
เป็นตำได้เลยอย่างเงี้ยมัดถุงไม่เป็นเนี่ย ไม่เคยทำงานนานเลย ขอพี่ครับ
เป็นอันยุ่งๆนะ
นี่ที่ไหนเขาเนี่ย
ไม่เคยถูกตา ตาแป๊บนึง จ้า
วางมันเดี๋ยวครับ
หนูเลยก่อน
อืม นี่ของลูกค้า มาหน่อยมาเลย ตั้งลูกค้าก่อน เนี่ยใส่ถุง
พี่ตั้งก่อน พี่ครับ60 50ข้าวโพดหมูยอไข่เค็มไข่ข้าวโพดหมูยอไข่เค็มครับ ข้าวโพด
อืมใส่มา
60ทำภายใน60ไป 3 6 6 2 12 120
ไอ้ตาแล้วยัง
กำลังให้จ้ะ <laughs> กำลังไปแล้ว เหลือ3 3 4 10ไปแล้วพี่น้อง วันนี้ได้น้ำตกให้คุณตา ลูกค้ามาแต่เช้าเลย อุดหนุน3 คน500 บาทประชาจ้ะ พี่น้องมื้อนี้บ่ให้มีเวลาเว้าสาธยายหลายสิ่งหลายอย่างอันอยู่แต่เช้าพี่น้องลูกค้ากันมานั่งกิน2โต๊ะแล้วมื้อนี้โต๊ะก็สั่งกับข้าวหลาย ก็บ่เลยบ่มีเวลากับข้าวก็จัดให้คุณตาเลยนะครับพี่น้องอันได้ น้ำตกคอหมูย่างแล้วก็อะไรหมูว่าน
ลูกไก่
ฮะ
แล้วอะไรนะ
ของตาได้อะไรเมื่อเช้า
อ๋อ น้ำตก
น้ำตก
ขนม
กับขนม
ขนมหวานอ่ะ ขนมชั้น
แล้วก็ ข้าวเหนียวแล้วก็น้ำเปล่าใช่ไหม
เหลือน้ำ
ได้แล้วพี่น้อง
แล้วก็มีผัก
มีผัก น้อง
ถั่วฝักยาวแตงกวาผักร้าน
ร้านนี้ร้านนี้ ร้านน้อง FC ให้ผักตาไปด้วย คลิปนี้ก็ ย่างอยู่หน้าบ้านได้ไหมนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้อง ขนาดย่างอยู่หน้าบ้านยังฮ้อน อันในบ้านก็อัน จัดใหม่พี่น้องจัดใหม่เห็นบ่เนี่ย เดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่ง ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้ะซุปหน่อไม้หนึ่งฮันนี่